สำหรับลูกค้าธนาคารไทยพาณิชย์ หากคุณเป็นลูกค้าบัญชีเงินฝาก สมุดเต็ม สมุดหาย ต้องการอายัดบัญชีอายัดบัตร ต้องการเปลี่ยนแปลงข้อมูลส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ หรือข้อมูลที่อยู่อาศัย ต้องการแจ้งปิดบัญชี จะต้องทำอย่างไร สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station และนี่คือช่วง BY Story ค่ะ วันนี้เรามาเอาใจลูกค้าของทางธนาคารไทยพาณิชย์กันบ้างนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยที่เป็นลูกค้ากับทางธนาคารไทยพาณิชย์และเป็นลูกค้าบัญชีเงินฝาก มีสมุดออมทรัพย์กับทางธนาคาร บางทีค่ะ คุณใช้งานไปเนี่ยก็อาจจะมีคำถามสงสัยนะคะ เกี่ยวกับการใช้บัญชีต่างๆเนี่ยวันนี้เราก็เลยได้ทำคลิปสรุปประเด็นปัญหาต่างๆ ที่หลายๆคนอาจจะคงเคยเจอกันนะคะ ว่าเอ๊ะเราจะต้องไปติดต่อที่ไหนอะไรยังไงต้องเตรียมอะไรไปบ้าง วันนี้เราก็เลยนำมาฝากกันค่ะ สำหรับประเด็นแรกค่ะที่เราจะพูดถึงในวันนี้นั่นก็คือการที่สมุดบัญชีเต็ม หลายๆคนเนี่ยเป็นลูกค้ากับทางธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ แล้วก็ใช้ไปฝากถอนฝากถอนฝากถอนไปเรื่อยๆ สมุดบัญชีเต็มนะคะ ต้องต่อต้องยกบุ๊กขึ้นเล่มใหม่ ปรากฏว่าเรามีการย้ายจังหวัดไม่ได้อยู่ในพื้นที่จังหวัดเดิมหรือใกล้เคียงกับสาขาที่เราเคยเปิดบัญชีก็จะสงสัยว่าเอ๊ะเราสามารถที่จะขอขึ้นสมุดบัญชีเล่มใหม่ขอออกสมุดบัญชีเล่มใหม่ที่สาขาอื่นๆได้หรือไม่ วันนี้เราก็มาตอบกันเลยค่ะว่าสำหรับลูกค้าธนาคารไทยพาณิชย์คุณสะดวกสบายมากๆ คุณไปขอขึ้นสมุดบัญชีที่สาขาไหนก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องกลับไปที่สาขาเดิมที่เราเคยเปิดบัญชีไว้ เพียงแค่คุณนำบัตรประชาชนแล้วก็สมุดบัญชีเนี่ยเข้าไปติดต่อที่ SCB ได้ทุกสาขาเลย เรียกว่าสะดวกสบายมากๆจริงๆค่ะ ในส่วนต่อไปค่ะถ้าหากสมุดบัญชีหายล่ะคะ จะต้องติดต่ออะไรยังไงที่ไหน ในกรณีที่สมุดบัญชีหายนะคะ ก็ให้เรานำบัตรประชาชนไปติดต่อได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขาเช่นเดียวกันค่ะ และก็ชำระค่าธรรมเนียมในการขอออกสมุดบัญชีเล่มใหม่ 100 บาท คุณก็สามารถที่จะได้สมุดบัญชีเล่มใหม่แล้วนะคะ แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยก็อย่าลืมต้องนำบัตรประชาชนไปด้วยนั่นเองค่ะ ในกรณีต่อไปนั่นก็คือการที่คุณมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูล ไม่ว่าอยากจะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หรือว่าอยากจะเปลี่ยนที่อยู่อาศัย หรือเปลี่ยนข้อมูลส่วนตัวอะไรต่างๆ คุณก็สามารถไปติดต่อได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขาเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็การที่จะแจ้งขอเปลี่ยนแปลงข้อมูลกับทางธนาคารก็ให้นำบัตรประชาชนนะคะ พร้อมสมุดบัญชีคู่ฝาก สมุดบัญชีออมทรัพย์ของเราเข้าไปติดต่อ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนด้วย ว่าคุณเนี่ยเป็นลูกค้าของทางธนาคาร และต้องการมาดำเนินการในการแก้ไขข้อมูลนั่นเองค่ะ ส่วนในกรณีที่เราต้องการอายัดบัญชีหรืออายัดบัตรแบบด่วนๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าธนาคารไทยพาณิชย์ก็ง่ายมากๆเลย เพียงแค่คุณโทรเข้าไปที่ call center ของทางธนาคารนะคะ SCB Call Center ที่เบอร์โทร 027777777 ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะก็กด 1 แล้วก็ติดต่อแจ้งข้อมูลส่วนตัวของเราเข้าไปนะคะกับทาง call center เพื่อขออายัดบัญชี หรือจะขออายัดบัตรก็ได้ แล้วแต่ว่าเราต้องการที่จะอายัดอะไรด้วยเหตุผลอะไรเราก็แจ้งกับทาง call center ได้เลยค่ะคำถามสุดท้ายสำหรับหลาย ๆ คนที่อาจจะมีคำถามสงสัยว่า แล้วหากเราเนี่ยไม่ได้ใช้บัญชีมานานแล้วเราต้องการที่จะปิดบัญชีค่ะ ไม่อยากจะถือสมุดบัญชีผู้ฝากเล่มนี้ต่อไปแล้ว หรืออาจจะมีการย้ายไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะไปเปิดบัญชีเล่มใหม่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเล่มเดิมก็ไม่อยากใช้แล้ว คุณก็สามารถที่จะนำบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็สมุดบัญชีเข้าไปติดต่อกับทางธนาคารไทยพาณิชย์ได้ทุกสาขาเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อขอปิดบัญชีได้ โดยไม่จำเป็นต้องกลับไปขอปิดที่สาขาเดิมที่เราเคยเปิดบัญชีไว้นะคะ ว่าวันนี้มาอัปเดตกันสำหรับหลาย ๆ ท่านที่เป็นลูกค้าบัญชีเงินฝากบัญชีออมทรัพย์กับทางธนาคารไทยพาณิชย์นะคะใช้งานไปเกี่ยวกับสมุดบัญชีเราก็คงจะมีปัญหาการใช้งานต่าง ๆ ก็อาจจะมีคำถามสงสัยกันอยู่บ้าง วันนี้เราก็เลยนำมาแชร์นำมาแบ่งปันนำมาฝากกันสำหรับท่านใดที่มีประสบการณ์การใช้งานบัญชีออมทรัพย์ จะเป็นยังไงใช้แล้วต้องใช้เอกสารอะไรยังไงเพิ่มเติมก็สามารถมาอัปเดตมาคอมเมนต์กันใต้คลิป หรือมีปัญหาการใช้งานอย่างไร ก็คอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะคะ เราก็จะไปหาคำตอบแล้วก็มานำคลิปใหม่ๆแบ่งปันให้กับทุกๆท่านได้ชมกันต่อไป ก็เรียกว่ามาอัปเดตกันต่อไปเรื่อยๆก็แล้วกัน และก่อนที่จะจากไปนะคะ หากชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ